อ้าวนะคะวิธีปฐมพยาบาลบาดแผลตัดนั่นเองนะคะลูก โอ้ยน่ากลัวไหม อ้าวนะคะวิธีการปฐมพยาบาลบาดแผลตัดนะคะลูกบาดแผลตัด อ้าวนะคะนักเรียนคิดว่าเพราะอะไรเอ่ยบาดแผลตัดเกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากเช่น เศษแก้วบาดนะคะลูกมีดบาดนะคะเป็นต้นนะคะแบบนี้นะคะบอกว่า เป็นบาดแผลที่แคบนะคะลูกเห็นไหมคะเป็นบาดแผลที่แคบแต่มีรอย ลึกนั่นเองเอาบันทึกลงไปด้วยนะคะวิธีปฐมพยาบาลบาดแผลตัดนะคะ อ่าเช่นเกิดจากมีดบาดแก้วบาดนะคะสังกะสีบาดหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นคมๆแล้วก็ ลากทำให้มันก็เรียกว่ายังไงเอ่ยนะคะ นะคะเด็กๆเคยโดนมีดบาดไหมคะลูก อ่านะคะมีดบาดนะคะ อ่ามีมีอ่ามีร่องรอยให้คุณครูเห็นด้วยนะอ่ะบันทึกหรือไม่ยังเอ่ย อ้าวข้อที่หนึ่งค่ะลูกข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือห้ามเลือดนั่นเองเห็นไหมคะมีบาดแผลอยู่นะคะเราก็ต้องเอามือกดไว้ที่รอยแผล จนกว่าเลือดนั้นจะหยุดไหลนั่นเอง นักเรียนจะจดทั้งหมดหรือว่าจะจดเฉพาะสีชมพูก็ได้นะ อ่าแหมรีบทันทีเลยนะอ่าไม่เป็นไรค่ะนะห้ามเลือดก็คือนะคะวิธีการก็คือนะคะถ้าเด็กๆนั้นมีแผลนะคะถ้าสมมติมีดบาดนะคะเราก็เอามือนะคะข้างที่ไม่โดนนั่นแหละค่ะเอาไปกดเอาไว้นะคะ นะจนกว่าเลือดนั้นจะหยุดไหลนั่นเองนะคะเมื่อหยุดไหลแล้วควรทำไงต่อดีเอ่ย เด็กๆคิดว่าทำไงดีคะ อ้าว อ้าวมีคนบอกว่าเอาผ้า
พันแผลก่อนที่จะผ้าพันแผลนะคะถ้าให้แผลมันสะอาดต้องทำไงคะอ่าถูกต้องนะคะเปตองถูกต้องแล้วนะคะข้อที่สองก็คือ ล้างฝุ่นนะคะหรือว่าผงนะคะหรือว่า สิ่งสกปรกด้วยน้ำสะอาดหรือว่าสบู่ก็ได้นะคะลูกนะล้าง นะล้างด้วยน้ำสะอาดนั่นเองนะคะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะเขียนสั้นๆย่อๆก็ได้นะคะลูกล้างแผลด้วยน้ำสะอาดก็ได้นะคะ น้ำไหลไฟดับขาดหมดเลย อาจจะบันทึกไปเลยนะ ได้ครับ
บันทึกเสร็จหรือยังเอ่ย เอาคุณครูบอกว่าให้เขียนสั้นๆย่อๆก็ได้นะ สั้นๆย่อๆก็ได้นะคะหรือว่าละนางบอกว่าล้างด้วยน้ำสะอาดก็ได้นะคะเด็กๆอ่ะไปข้อที่สามได้หรือยัง ขอบคุณค่ะ นะคะเขียนสั้นๆย่อๆให้ได้ใจความนะคะลูกอ่ะไปข้อที่สามเลยนะคะ อ้าว เช็ดรอบๆแผลด้วยอะไรเอ่ย นะคะ เช็ดรอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์นะคะแล้วทายาใส่แผลสดนะคะลูกวันนี้เตรียมมาพร้อมเลยนะคะลูกเตรียมมาพร้อมเลย นะคะ อ้าวใครมีบาดแผลอยู่แล้วบ้าง มีไหมโอ้มีพร้อมเลยนะคะมีทั้ง ปฐมพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยพร้อมหรือยัง คนผมปฐมพยาบาลพร้อมหรือยัง เอาใครคิดว่าสามารถจำขั้นตอนได้โดยที่ไม่ต้องดูในหนังสือดูในตำราได้ไหมคะเอามีโอ้มีพูดสองคนนะคะสองคนสามคน อ่านะคะนี่ก็คือข้อที่สามนะคะเมื่อเกิดบาดแผลตัดนะคะก็ต้องเช็ดรอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์นะคะหรือจะเป็นน้ำน้ำอะไรเอ่ย น้ำเกลือก็ได้นะคะลูกน้ำเกลือวันนี้คุณครูก็เตรียมมาพร้อมแล้วเช่นเดียวกัน นะคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่น้ำเกลือที่นักเรียนเอาเกลือที่มันเป็นเม็ดๆแล้วเอาไปละลายนะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อ่าบันทึกเสร็จหรือยังเอ่ยเสียงดังแล้ว อ้าวต่อไปนะคะอ้าวรอนิดนึงรอนิดนึงเพื่อนบอกว่ายังไม่เสร็จเลยค่ะคุณครูนะคะอ้าวนะ นะ เช็ดรอบๆแผลนะคะด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็ทายาใส่แผลสดนั่นเอง อ้าวนะคะข้อที่สี่ก็คือนะคะ อาจจะปิดแผลด้วยผ้าพันแผลหรือว่าปลาส หรือว่าปลาสเตอร์ยาก็ได้นะคะลูกนะอันนี้ก็ได้นะคะลูก นะคะนี่ก็คือข้อที่สี่นั่นเองนะคะเด็กๆนะคะเมื่อเราใส่ยาอะไรเรียบร้อยแล้วก็อาจจะปิดแผลไว้สักหน่อยก็จะเป็นการดีมากเลยนะคะลูก นะคะแต่ถ้าแผลนั้นมีเลือดออกมากนะคะเราก็อาจใช้ห้ามเลือดโดยใช้ผ้าสะอาดสะอาดนั้นนะคะ หรือจะเป็นผ้าก๊อซนะเด็กๆรู้จักผ้าก๊อซหรือเปล่าเอ่ยเราแนะนำไปแล้วนะคะลูก นะถ้าเลือดออกมากเราก็กดแผลไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะเพื่อที่เลือดจะได้หยุดไหลนั่นเองนะคะแล้วก็ยกบาดแผลนั้นให้สูงเหนือกว่าหัวใจนั่นเองนะคะนี่ก็คือขั้นตอนนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะเอาเหลือเวลาห้านาที วันนี้จะลองฝึกปฏิบัติกันไหมคะ อ้าวลองหรือไม่ลอง อ้าวลองหรือไม่ลอง อ้าวใครเป็นผู้ปฐมพยาบาล อ้าวเพื่อความยุติธรรมเป็นเลขที่ดีไหม เอาวันนี้เลขที่สิบสี่แล้วกัน มาหรือเปล่าคะสิบสี่โอ้ถูกคนด้วยสารัตสารัตจะเป็นผู้ปฐมพยาบาลหรือผู้ป่วยดีครับ อ้าวผู้ป่วยเอาใคร อ้าวขอพยาบาลผู้หญิงแล้วกันนะขอพยาบาลผู้หญิงเอาจิราพรกับเปตองออกมาเลยค่ะลูก อ่านักเรียนจะ อ่านักเรียนจะเลือกปฐมพยาบาลข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองคะเอาไปตรงกลางเลยกองตรงเอาผู้ป่วยนั่งตรงไหนดีเอาผู้ป่วยเอาเก้าอี้ไป เอาเอานั่งอ่านั่งประมาณนั้นเอาข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะเด็กๆจะเลือกปฐมพยาบาลข้อไหนเอ่ย ข้อไหนคะ ปฐมพยาบาลข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สองก็คือ เอาให้เลือกเอง เอาบาดแผล ฟกช้ำหรือว่าบาดแผลตัดคะลูก เอาฟกช้ำเอาก็บอกว่าเขาเลือกบาดแผลฟกช้ำ อ่ะ อุปกรณ์มีพร้อมแล้ว นักเรียนครูให้ทั้งหมดแล้วนักเรียนปฐมพยาบาลเพื่อนเองได้เลยทำยังไงบ้างเอามีถุงมือให้ด้วย อันนี้คือ อ่าวันนี้เรามีคุณหมอเปตองกับคุณหมอคุณหมอมดนะคะคุณหมอมด เอาคุณหมอมดใส่ได้ไหมนั่นน่ะ อันนี้ใส่ใส่น้ำแข็งนะเวลาประคบเพื่อนเอาได้ยัง นักเรียนกลางมือออกมาอย่างนี้แล้วก็วางให้มันตรงกันเอาขั้นแรกพยาบาลก็ไม่ผ่านซะแล้ว เอาได้ไหมเอ่ยได้ไหม ใส่ให้ครบทุกนิ้วนะลูก เอารู้สึกว่าอะไรนะ ครับ อะไรนะ เอาคุณหมอเอาอยากเป็นคุณหมออีกคนหนึ่งเหรอ เอาเลือก เลือกใครเอารัตพลมา เอามามาเป็นหมอใหญ่เร็วมา ตอนนี้พยาบาลฝึกหัดสองคนกับหมอหนุ่มนะหมอหนุ่มอีกหนึ่งคนเดินมาแล้วนะคะอย่างมาดมั่นมา จะสวมถุงมือผ่านไหมเนี่ย เดินไปมุมนู้นเลยครับ เอาหมอใหญ่มาแล้วนะคะใส่ถุงมืออย่างชำนาญมากเลย นักเรียนเวลาที่ใส่ถุงมือนี้เอามือวางมาแล้วก็ให้มันตรงกับนิ้วมันก็จะได้เองนะคะลูกอ่ะ เหลือเวลาอยู่สามนาทีจะผสมพยาบาลทันไหมเนี่ย เอาเริ่มลงมือได้เลยค่ะเริ่มลงมือได้เลย เอาเอาถามหน่อยว่า ผู้บาดเจ็บได้อะไรมาเอาเอาคุณหมอถามหน่อยสิคะว่าเพื่อนได้รับอะไรมา คุณหมอถาม เอาหมอถามหน่อยแล้วว่าสหรัฐไปได้รับอุบัติเหตุอะไรมา อ่าเป็นการแสดง เอาพยาบาลเตรียมอุปกรณ์นี่คะหมอใหญ่ก็ต้องมีหน้าที่คอยดูแล
เป็นไรมา
อาทิตย์หน้าให้ซ้อมละครมาด้วยนะให้ซ้อมละครมาด้วย เอาคุณหมอ
โดนอะไรมาครับ โดนมีดบาดครับ
เอามีดบาดมาใช่ไหมคะเอามีดบาดแล้ววันนี้ วันนี้เพื่อนปฐมพยาบาลอะไรมาคะตกลง เอาตกลงจะเอาอะไรเอ่ยเอาข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งหรือข้อที่สอง เอาข้อที่สองก็คือการปฐมพยาบาลบาดแผลตัดบอกว่ามีดบาดมือมามีดบาดมือตกลงใช้อะไรคะลูก เอามีดบาดมือก็เป็นไงคะลูก เอาใช้น้ำน้ำล้างแผลเอามีอุปกรณ์ให้พร้อมแล้ว น้ำนี้นะคะน้ำนี้ใช้น้ำนี้ เอาห้ามเลือดยังห้ามเลือดยังเอาเอาให้เพื่อนถือกระมังเองเลยเหรอ แล้ววันนี้จะรอดไหมเนี่ยฮะมีเวลาแค่นี้ เอาล้างแผลล้างแผลเอาเช็ดเอาบอกว่าห้ามเลือดเรียบร้อยแล้วค่ะล้างแผลเลยค่ะลูกล้างแผล เอาล้างแผลเอา ล้างแผลทำไงเอ่ยเอาเอาเอาน้ำไปตรงเพื่อนเลย เอาล้างแผลสมมุตินั่นเป็นก๊อกก๊อกน้ำ จะรอดไหมเนี่ย อาทิตย์เอาอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาซ้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะลูกอาทิตย์หน้าเอาเวลาจะหมดอยู่แล้วเอาเร็วๆ เช็ดยังล้างยัง เอาล้างแล้ว อ้าวสรุปว่าวันนี้ไม่จบไว้ต่ออาทิตย์หน้านั่นเองเอาปรบมือกับนักแสดงกูก่อนเลย อ้าววันนี้ไม่จบนะคะลูกไม่จบ นะอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวเราค่อยมาแสดงกันต่อนะเด็กๆไปฝึกปฐมพยาบาลด้วยนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดี